ลูกตั้งใจว่าวันเป่ายันกรอบเพชรตรงกับเสาห้าที่วัดท่าซุง ลูกจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็จะนิมนต์กายทิพย์ของหลวงพ่อมาทำพิธีเปิดป้าย ไม่ทราบว่าหลวงพ่อวันนั้น
ไอ้วันเสาร์ที่เขาไม่ขึ้นบ้านใหม่เขาห้านะ
เขาห้ามเหรอครับ
อย่านะ มันเป็นวันแข็ง
โอ้
เขาไม่ทำงานมงคลประเภทนี้นะ มันเรื่องการปลุกเสก
นะ โอ้ เอา
ก็เลื่อนไปวันอาทิตย์หรือวันศุกร์ก็ได้ดิ
เอาสักเอาเอาสักก่อนมาวันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้
อย่าไปทำไม่ดีงานมงคลเราห้า
นี่แกจะเข้าใจผิดนึกว่าวันแข็งแข็งเวลาเปิดบ้านจะได้บ้านแข็งแข็ง
เราขึ้นไปบ้างก็ปากแข็งต่างต้องทะเลาะกันเรื่อย
โอ้
มันโทษฉันไม่ได้
ประเภทเช้าตุบเย็นตับนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่างานตกลง ให้เปลี่ยนเป็นวันศุกร์นะอย่าไปเอาเสาร์ห้า <laughs> เดี๋ยวจะเดือดร้อนตามเขา
เอวันศุกร์ก็ปลุกพระ
ครับ
จะไปไม่ทันได้อีกที
อ๋อ หลวงพ่อเจ้าขา